รถมารอเพื่อนริวนะคะ แล้วก็เจอเพื่อนน้ำ ใช่ รอยายริว อีพีคไม่ใส่สีฟ้าแล้วลูก
เฮ้ย ร้อยวันพันปีอีพิกจะไม่ใส่สีฟ้าอีดอก ว้าว
ตรงนี้ยังไม่เคยมาเดินเลยอ่ะ
ใช่ เอาทางย่างต้มไหมเออ
นะ เออ สตักวันนี้จะยกมา อุ้ย คนสวัสดีนะคะ หลังจากที่แบบไม่ได้ลงคลิปมานานมาก เพราะว่าโควิดนะทุกคนก็เลยที่ไม่ได้ถ่าย vlog นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปถ่าย vlog ไม่ one day แต่เป็นครึ่งวัน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหา พี่แล้วก็ไปหาเพื่อน พวก Owner Time นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เราไปทำอะไรอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ Owner Time ก็ไม่ครบหรอก เพราะว่าอีกคนนึงก็คือไปมข.แล้ว ซึ่ง 4 คนไม่เคยได้ถ่ายคลิปตอนครบสักทีนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเจอกันเดี๋ยวขอ แต่งหน้าทำผมอะไรก่อนนะคะทุกคน แต่งตัวเรียบร้อยแล้วแหละ เจอกัน ทุกคนคือ กำลังจะไปเทอร์มินอล ขนของอะไรเรียบร้อย ออกมาจากห้องแล้วเรียบร้อยฝนตก Oh my god ฝนตกไม่ค่อยถูก ปลอดภัยเลย ตกแรงด้วยนะ กลับเข้าห้องมาเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพราะว่าฝนตกไปไหนไม่ได้นะคะ แต่งตัวเสร็จออกมาจากห้องฝนตก งง พี่ที่หญิงนัดไว้ก็แต่งตัวเพิ่งเสร็จพอดี แล้วฝนก็ตกเลย ดีนะเราแบบมัวแต่ถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวตอนนี้งั้น เราก็รอดูทีท่าว่าฝนมันจะซา เราดูทีท่าว่าฝนมันจะซาประมาณ 5:30 มันจะซาให้เราหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่า นัดเพื่อนไว้นะคะ โอเคเจอกันทุกคนนี่นะคะทุกคนเพื่อนหญิงก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ตอนนี้ก็ถึงเวลานัดแล้วนะทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
ตอนนี้ล่ะค่ะสักครู่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่เวลานะคะ ประมาณนะคะ 5:30
5:30เพื่อนนัด5:30เจ้าของเขาเรียกว่าอะไรเจ้าภาพ
เจ้าภาพจะไม่มาเลยค่ะ
ขับรถอยู่นะคะ แล้วเราเป็นคนอยู่ใกล้แล้วก็ชิล เราไปตอนไหนกันดี ตอนนี้เลยไหม
ได้ <laughs> ควรไปเถอะ
ได้เดี๋ยว เราจะไปแบบเหมือนไปรับเพื่อนอีกคนนึงนะคะทุกคนเพราะว่าไม่อยากให้เดินไกลถึงจะเดินมาจากบ้านแล้วก็เดินเข้าไปที่ร้านอีกมันก็ไกล เพราะว่า เอ้ยโลปะโล2 โล
มาเกือบ2 โลอ่ะเดินมาจากหน้าบ้านมาแล้วมาตลาดแล้วก็ไปร้านอ่ะ
เกือบ 2โล เออ
ก็นาฬิกาตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ 5:40นะคะ ก็ประมาณ 40 ไป 45แล้วค่ะ เราก็เพิ่งออกมานะคะ <laughs> จากซอย ว้าว
ตรงนี้ยังไม่เคยมาเดินเลยอ่ะ
ใช่ นี่นะคะก็คือตลาดอาเอ็นยานะคะทุกคน
ฝั่งนี้จะเป็นไอเอ็นยาที่ฝั่งนี้จะเป็นไนท์บ้านเกาะ
ใช่ฝั่งนี้จะแบบ ตลาดในบ้านเกาะแบบขายเสื้อผงเสื้อผ้าอย่างนี้108,900นะคะ108,900ชิ้นนะคะ
แต่บางทีเขาจะเรียกรวมเลยไม่แยกไอเอ็นยาไม่แยกไนท์บ้านเกาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็นะคะร้านประจำนะคะของแก๊งนะคะสำหรับเด็กที่แบบว่าไปกินนะคะ หรือเด็กมอบูไม่ใช่ไปกินค่ะเด็กกินค่ะ ใช่รับคนละครึ่งด้วยนะคะ
ย่างเนยแอดโคราช
ย่างเนยโคราชค่ะ แจ่มมากทุกคน ถึงหน้าร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปข้างในค่ะ
รถมารอเพื่อนริวนะคะ แล้วก็เจอเพื่อนน้ำ
ใช่ รอยายริวยายริวเมื่อไหร่มือพวกมึงเนี่ย ขับไปเที่ยวแล้วกูแบบกูนั่งอย่างเงี้ย
ไม่ได้สังเกต
กูเลยแบบ
กูอะไม่ได้สังเกตเว้ย
มึงลองไปดูย้อนหลังนะลองไปดูย้อนหลัง
ถ่ายไว้เหรอ
จริง มันติดกู
ติดไหม
ย้อนหลังอะติดกู
ได้เดี๋ยวไปเช็ค
ที่กูถ่ายใช่ไหม
เดี๋ยวไปย้อนรีภาพ
ได้ ได้
ว่าไปกินนะคะหรือเด็กมอ
ริวไม่ใส่สีฟ้าแล้วทุกคนแม่อีริวอีพีไม่ใส่สีฟ้าแล้ว
อีพีค
ด
เฮ้ย
ู
เออ
ร้อยวันพันปีอีพีคจะไม่ใส่สีฟ้าอีดอก
น้ำก็มา
ใส่ซอย
ไออีพีคมาแล้วอีดอกอีพีคหวัดดีกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีกล้องยังคะ
อีพีคหวัดดีกล้องหน่อยค่ะ <laughs> มึงภูมิใจไหมเนี่ยที่เพื่อนมึงไม่ใส่สีฟ้าในอีน้ำ
เออ
มึงไม่ใส่สีฟ้าแล้วแต่รองเท้ามึงยังสีฟ้าเหมือนเลย
ลูกค้าเคยมาทานที่ร้านหรือยังครับ
เคยมารอบหนึ่งค่ะ
ลูกค้ารับเป็นเตาอะไรดีครับมีเตาต้มกับเตาย่างลูกค้าได้สองเตาครับ
ร้าน
เอาทางย่างทางต้มไหม
เออ
เป็นทางย่างทางต้มนะครับอันนี้ถุงมือไว้จับภาชนะด้านในนะครับแก้ว
ด้วย
แม่นแล้ว
ได้ถุงมือนะคะแล้วก็ได้แก้วพลาสติก
อันนี้ถุงมือนะคะอ๋อไม่ใช่ถุงมือค่ะเชิญรับถุงยางกันคนละคู่นะคะ อ่ะอีเหี้ยนี่ <laughs> ที่เราไปกินวันนั้นนะ3 คนที่ตลาดสักพัก
เออ
เดินออกมา มึง
สวนมะพร้าว
สวนพร้าวเถอะ
อ๋อ
ไปถึงร้านมันมีสงครามโลกมากอะ
อืม
อีเนี้ยอีพีคแดกไม่หยุดเลยค่ะ
ไอติมถ้วยถ้วยถ้วยไอติมไหมไม่ตอนแรก
ไอ ติมรอบตอนแรกเราไปหยิบมารอบละถ้วยก่อนเพราะว่าทุกคนต้องกินให้มัน
กูพูดอย่างนี้กันตอนแรกอ่ะอีเฮียเนี่ยอีเฮียหญิงเนี่ยมันไปอันเนี้ยมันไปเอามาก่อนรอบแรกอ่ะก็กินไปสองลูกอันนั้นนับไปสักพักหนึ่งอีนี่ไปเอามาอีกรอบหนึ่ง
เออ
อ่ะก็กิน
รวมๆ 15 20
แล้วก็จากนั้น ปิดฉาก finale สุดท้าย สี่สี่หรือห้าสี่
รวมกันทั้งหมดตั้งได้16ถ้วย ไอติมอ่ะ
คือแล้วเราก็รู้เนาะว่าร้านนั้นอ่ะมันเสิร์ฟสอง ก็คือทุกคนรวมกันแล้วนะ32ลูก
<laughs> รวมกันแล้วเรียบร้อยกินไป32ลูกก็คือแบบยืนหนึ่ง
ไม่ไหวอันนี้เรารอเตาก่อนแล้วเราค่อยไปหยิบก็ได้
กูไม่รู้กูจะไปหยิบก่อนได้แล้วแต่
เป็นยังไง
งั้นเราไปหยิบพร้อมกันนั่นแหละ
ได้ เพื่อน กุ้งอีกแล้วนะคะคุณริว อ่า จานเล็กไปไหมคะ
แป๊บหนึ่งฟังอันนี้วางไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
อันนี้วางไว้
อีมึงอยากทำเหมือนครั้งที่แล้ว
เริ่มแผนการ เริ่มแผนการเดิม
เดี๋ยวเอาคลิปลงให้ดูนะคะใน TikTok นะคะว่าทำอะไรครั้งที่แล้ว
อ่า
อันนี้มีหมูหมักหม่าล่ากับหมูหมักพริกไทยดำ
เลิศ จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ มีถ้วย ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มต่างๆก็จะมีบอกว่าเครื่องปรุงพริกไทยอะไรพริกไทยดำจิ้มแจ่วสุกี้แล้วก็ลาลา
ทำแบบเปรี้ยวแซ่บมาก็ได้ มีสุกี้พริกแจ่ว ซีฟู้ด
ซีฟู้ดเออเลิศ
ก็จะเข้ากันยาเหมือนกัน
เร็วมันไปวันไหนไม่ไปเอามึงลาออกซะ
มันไม่ได้มันกลับมอไม่ได้เพราะมอกูก็แบบอันเนี้ยเหมือนกันอะ
ขอบอกกูก็เหมือนกัน
เออน่ากินสุด โอ้โหกระเทียมแบบ
เราต้องลงเห็ดก่อนเหรอ
เอาเห็ดกับผักฝอยลงก่อน
อ่ะ
ป้องกันน้ำมันกระเด็น ให้มันดูดน้ำก่อน แล้วก็เตรียมเอาว่าสองคนนี้ใครจะโดนรับกรรมก่อน
ก็คือโดนวิ
โดนหมูอีดอก
เออ
มึงกูมีเรื่องจะเล่าเรื่องของที่กูกับอีมิ่งไปกินสาขาหนึ่งในเซฟวัน
กูรู้แล้ว
มันจะอัดคลิปอ่ะ
กูรู้แล้วแต่แบบอ่ะ
เออก็ไม่รู้ มึงตอนนั้นว่ากูไปกินแบบเตาเดียวใช่ป่ะด้วยกันแล้วมันมีโต๊ะหนึ่งที่อยู่ข้างหลังของกูฝั่งเนี้ยแบบเขามากัน8 คนเป็นแก๊งสาว แล้วทีเนี้ยจังหวะหนึ่งจังหวะที่ว่า <laughs> นางอะเอากุ้งกับปลาหมึกมาแล้วก็แบบว่าถ้ามึงจะเทอะต้องเอาน้ำออกก่อนใช่ไหมมันเทพร้อมกับน้ำแข็งอะแล้วลงไปเว้ยทีเนี้ยไฟมันก็บูมเงี้ยแบบบูมขึ้นมาอย่างเงี้ยจนอีมิ่งพูดเสียงดังหันไปบอกเอารถดับเพลิงไหมคะอะไรเงี้ยเออเบิกรถดับเพลิงไหมคะอะไรเงี้ยมึงพ่อหนูมองกันทั้งตัวมึงแบบอายเขามากไอ้เหี้ย มึงอันนี้อย่าหาทำนะแบบเอาน้ำมาใส่ก่อนอะ แบบมึงเอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลยเอออย่างเงี้ยเลยอย่างงี้เลยมึงอย่างเงี้ยแล้วมันก็เทลงไป
ก็คือกระทะมันร้อนมากมันร้อน แล้วมันก็มีน้ำด้วยไง
ใส่ในนี้เหรอ
เลย เออ
แล้วก็
เกิดเป็นไดไอซ์เลยแบบฟลู
กระทะมันร้อนมากแล้วแบบมันทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะก็เลยแบ่บไฟลุกเลยทีนี้
อืม ใช ก็คืออีเนี้ยนะคะเป็นคนทำนะคะเพราะมันเป็น H2O
เอา
<laughs>
ก็มึงชื่อน้ำ
ไม่ get ไม่ get อ่ะตัดของก่อนจะกินก่อนนะทุกคน
จ้า ชื่อน้ำจ้าทุกคน
เดี๋ยวหญิงกินก่อนนะ ดู
ในมือสอง
ดูความ ควัน
อืมเป็นมือสอบแบบมือใหญ่ด้วย
ก็คือแบบกูอะแดกคือกูว่าขับวันนี้กู
มีสินค้ามาใหม่นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นเนื้อโคขุนนะคะทุกคน กูว่าต้องถาดดำแน่เลยถาดด
กูว่าถาดดำ มึงนี่เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นเนื้อปิ้งอันใหม่
ำ
<laughs> ไม่ได้
กินได้หมดไม่เป็นไรค่ะ
รีวิวได้หมดทุกอย่าง
อ่า
ก็ลองกิน
เออ
น่ากิน
สำหรับคนกินเนื้อมีใครไม่กินเนื้อบ้างเยลิว
เออ
ไม่แต่ก็
กินหมด
นี่นะคะก็จะทำการเลื่อนขั้นนะคะ
เทน้ำใส่
อุ้ยไม่เอามึงอย่าใส่นะ
ตำแหน่ง เวอร์
อุ้ยมึง
<laughs> อีดอกลุกเลยกูลุกก่อน
เอาไปเลย
ใส่เลยใช่ไหมใส่รอบหรือว่าใส่ทีเดียว
ใส่เลยใส่รอบใส่กุ้งรอบ
มันไม่สู้หรอกแต่มันจะปุปะไหมเนี่ย
มันไม่ เออ
ไม่น้ำมันผสมกับไข่กับเห็ดอยู่
เลิศเห็นไหม
จับตัวลงไป
เออ
เติมเนยไหมเติมเนยเนยอยู่ไหน
ไหน นะคะ
เอาอีห่าไม่ลง
เนย
โอ้ยเนยอะไรเนี่ย
เลว
ไม่รู้จะเรียกน้องว่าอะไรเรียกน้องน้ำส้ม
อ๋อ เรียกน้ำส้ม
มีเงินทอนไหมคะ
เออ
<laughs> เออ
เอ้ยมีนะคะ
แล้วกุ้งเอามาเพิ่มนะคะทุกคน
เอา4 ขวด
น่ารักเป็นคนน่ารักนะคะ 4 ขวด 100นะคะทุกคนอุดหนุนได้อุดหนุนได้
นี่แหละค่ะที่ ตัวอย่างที่ดีของสังคมนะคะทุกคน
ค่ะ
แต่ฉันอยากกินไง
ไม่อยากกินเฉยๆเออพี่ครับเอ้ยพี่หน้าคุ้นๆจังเลยนะครับว่ะ อะไรคะ
ไอ้ละ ไอ้นะคะนี่ก็คือเพื่อนของเรานะคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวให้ชาวบ้านชาวเมืองเขารู้หน่อยจักหน่อยค่ะ
ชื่อน้ำนะคะ
ช่วยใช้ชื่อในวงการของพวกเราด้วยค่ะ
<laughs>
ชื่อวงการกูอะไรวะ
อีควาย
อ่ะดูนะคะอาจารย์เขาทำอะไรกันนะคะ แกะกุ้งอย่ามามันเลย
ไม่ได้เหมือนคนทำกับข้าวค่ะ เหมือนแบบแม่บ้านในสมุทรสาคร
วี
พอกันล่ะ อุ้ย
เขาตีกันอย่างนี้บ่อยๆค่ะ <laughs> แกงนี้เดี๋ยว ก็คือนะคะ มันต้องภูมิใจขนาดไหนที่มันเอากุ้งมาอย่างนี้แล้ววางถังขยะไว้ตรงหน้านะคะ
นะคะ
สัมภาษณ์คนแกะกุ้งทั้งสองคนหน่อยค่ะ
คือ
ตอนนี้เจ้าหญิงแกคนเดียวอีดอก
ตอนนี้เหมือนแบบ ตอนนี้นางแกะคนเดียวนะคะ ให้ท่านอาจารย์เขาได้แกะ แล้วก็จะได้โชว์ในการที่ว่าแบบจะมีการสร้างไดไอซ์ขึ้นมานะคะ
เอา เป็น
ไม่ การแกะกุ้งใครมันก็ทำได้ การแกะกุ้งใครมันก็ทำได้ แต่การที่ว่าแกะกุ้งแล้วแบบเทลงไปไอ้ควันอ่ะเป็นไดไอซ์ขึ้นมา อันเนี้ยมหัศจรรย์
<laughs>
มันไม่ใช่ไดไอค่ะ มันคือไฟไหม้ค่ะ
มันคือไฟไหม้มันต้องเรียกรถดับเพลิงก็คือโต๊ะฉันเอง
ใช่อันคือพวกเราอ่ะ
<laughs> โต๊ะ
มันจะมีคำกูเพิ่งคิดได้คำนี้ ถ้าคนสมมุติว่าความสุภาพอยู่ตรงนี้กลุ่มพวกเราอ่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อันนี้รู้อันนี้เป็นเรื่องที่เราเข้าใจตรงกันเนาะ
นะคะ จุดต่ำสุดของกราฟหาไม่เจอค่ะ เพราะว่า มันต่ำ
infinity ค่ะ
ต่ำ
เป็นระยะอนันต์ค่ะ
เป็นระยะอนันต์ค่ะ
ค่ะ
กราฟลู่เข้าลู่ออกค่ะ กราฟลู่เข้าลู่ออก
ลู่เข้าก่อนค่ะ แล้วก็ออกไปเลย
<laughs> โอเคค่ะ
กลุ่มนี้เหมือนคนรวมคนเหี้ยมาอยู่รวมกันน่ะ
เอ้า
เพราะฉะนั้นนะคะ พวกน้องเทคทั้งหลายนะคะ ถ้าเห็นการพูดคำหยาบนะคะ ก็มาจากคลิปนี้ทั้งหมด
<laughs> แกะกุ้งให้สนุกค่ะสองคน
เออ
ความหวังหมู่บ้านของเรานะคะเราหน้าที่ของเราก็คืออะไรคะ
แดก
กินค่ะ
<laughs> ไม่ต้องรอพวกมันค่ะ
แดกแล้วก็สร้างความชิบหายไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อัดอยู่หรอ
<laughs> อัดอยู่
เนี่ยคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคลิปเราเนี่ยต้องเซ็นเซอร์ก็คือแบบ
โดนแบนไปแล้วนะ
ก็คือจะโดนแบน
ไม่คือคนอื่นเขาแบบว่าแบบตีดคำเดียวของเราคือตีดยาวไม่เจ็บแบบ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะทุกคน
<laughs>
อะไรนะคะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคมค่ะ เป็นวันเกิดของไทม์ค่ะวันนี้เป็นวันเกิดของไทม์
ไม่เป็น วันเกิดน้องฉันด้วย
อะไรนะ
วันนี้วันเกิดน้องฉันด้วย28
รอ
วันเกิดค่ะ วันเกิดอยากกินค่ะ
ไม่วันเกิดไท
และทุกคนคะอยากให้ดูรอบร้านค่ะ
ม์ The Face ซีซั่น 1
อยากให้ทุกคนดูอยู่รอบร้านค่ะทุกคนมาด้วยธีมเสื้อสีเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> ทุกคนมาด้วยธีมเสื้อสีเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
มันก็มีแบบขลุกขลิกบ้าง
คลุกคลิกบ้างเนาะ
นะคะ
นะคะ แล้วเราก็จะมาร้องเพลงวันหยุดสุดสัปดาห์พวกเราพากันเที่ยวสถานไปกินจะมาสุดสัปดาห์ นะคะ
กันที่ตรงไอติมละหนึ่ง จะเอาแบบไหนมากันคะ จะตักหรือจะยกมา อุ้ย กี่
เกกี้
เออ
งงไปอีกมัน
ตอนนี้จะเป็นโซนน้ำที่ไม่ใช่พวกแบบเซเว่นอัพอะไรพวกนี้นะคะทุกคนก็เป็นน้ำหวานเห็นไหม ตรงนี้แล้วก็จะมีน้ำเปล่าตรงนี้แล้วก็นี่
ตัว
ค่ะ
อุ้ยทำอะไรอ่ะ แตกเหรอ
ข้างนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
แตกในความ
ตัวเยอะแบบ ไอติมคว่ำ
ความแล้วถุงแตกแล้วถุงพลาสติกนะมันแตกพลาสติกกับแข็ง
แบบ
ค่ะอุ๊ย
ร้านโซแม็ก
เนี่ยค่ะทุกคนร้านที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันเป็นร้านที่มาเปิดใหม่ในโคราชค่ะทุกคนแล้วแบบว่ามันเป็นร้านอาหารเกาหลีที่แบบอุ๊ยสวย
สวยแบบ feel เกาหลีไปเลย
ใช่ feel เกาหลีไปเลยนะคะ
มาถูกทางไหมเนี่ยทำไมเป็นหลุมเบ้อเร่อขนาดนี้
<chuckles> ถูกแล้วแล้วก็จอดตรงนี้ อุ๊ยร้านสวยมากทุกคน
แล้วจะมีเคมาร์ทนะคะ
เคมาร์ทขายอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นของเกาหลี
เลิศมากค่ะทุกคนว้าย
แล้วก็นั่งจิบโซจูคนละขวด
โอ้ อันนี้คือผู้ร่วมชะตากรรมนะคะช่วงเวลากลางคืน
ไม่ได้เห็นในภาพปะ
อ๋อนี่ไงนี่เห็นเห็นตู้
อุ๊ย
ไหมเกาหลี
next level next level
ตรงนี้เลย เดี๋ยวปรับแสงก่อนให้ทุกคนเห็นมันจะประมาณนี้ทุกคนคือสวยมาก
เธอมาซื้อของ
อะไร นี่มา
ผมชอบมากการเปิดเพลงเกาหลีแบบมันเลิศ
อุ้ยนี่ไงนี่เราเป็นเกียรติ
ไหนคะ
มีนี่ไหมคะ
<laughs> ยืมค่าเพื่อนหน่อยค่ะ
ยืมค่าเพื่อนหน่อยค่ะ
อุ้ย
ใจเย็นๆเลิศนะ
ไก่
แล้วแบบเปิด next level ตอนเวลาเนี้ยทุกคนก็แบบ
อุ้ย
next level
อันนี้ทำแบบพ่อข้าวยำกิมจิเลิศ
กิมจิชิเก้ไว้ใส่
อันนั้นราเมง
ลำยอนลำยอนปะโตคันเละ พูดประโยคนี้พร้อมกัน
ความมาม่า
บีท
พูดประโยคนี้พร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามลำยอนมาเตอร์คันเล
เอาเลยคะ
อันนะคะคือน่ารักมาก เฮ้ยอันนี้
เกาหลี
ดู
อันนี้เป็นเกมของเพื่อนเรา
เราไปดูโซนนี้กัน ขนมใดๆ
นี่ไง
ไอศครีมมีความไทยกับ ต่างประเทศกับความเกาหลีหน่อย
เครื่องดื่มอัดก๊าซกลิ่นเลมอน เท่าไหร่อ่ะ
สวย
ค่ะทุกคนอุ้ยน่ามันมากตอนนี้นะคะเรากลับมาถึงห้องแล้ววันนี้มีชะนีมานอนกับเราด้วยหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
ตัดเล็บอยู่ บนที่นอนของอีฉันห้องรกมาก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็หญิงก็ขอปิดคลิปเป็นวันนี้นะคะหญิงก็ขอปิดคลิปเลยว่าพอเดี๋ยวจะไปอาบน้ำโน่นนี่นั่นทำธุระอะไรให้เสร็จบลานะคะทุกคน
อ่า
ยังไงนะคะก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ <chuckles> เอาเดี๋ยว